จาเซลงไปพีเว so ไปเดีครับซ้ายขึ้นบนไปดับเบิลสเต็ปที่ไปชาเซลงพีเวร์รเบไลทซกซ์ชุดสองไปไปเดี๋ยครับเม็ดเิอลงมาสี่สามเบดับเบิลิปยับสี่เบบีมาร์ทไปเรเบลไลซิก 5เล็กเธอลงมา4ีเก้าซ้ายสี่ขวายับอีกสเบสี่ครับตรสสเตียมทูกสามสเตปดีเเล็กเธอ2เตรปวายเอลปเล็กเธอขึ้นมาแล้วโซ่เฮียครับปัดฮิแวแมตสตสเตปปัเล็กเธอเตรปลท์ปัียครัเเบเล็กเธอส ชุดแม่ซ้ายขวายกระดกแบบสเต็ปขั้วปากชาเซ่พักขาดีเวทขึ้นสองหมุนเล็บไว้สิบเล็กเธอหมุนลงส4่ก้าวซ้ายเตะขวาหมุนเทบี้ขาขวาสเต็ปีเทอร์ขึ้เล็กเธอสองเล็ยไว้แอดีครับเล็กเธอขึ้นมา ยับดสเต็ครับชาเซล่ลงีเวครับเร็วมาชุดแรกเล็กเธอหุ้นลงมาสีก้าวาเตะซ้ายปิดตัวยกษ์เบบี้ดีครับเตีนุษสามเล็ก ยาเต๋พี่ครับลูสามสเต็ปนีเล็กเ,เ,ลเธอเล็กไไปไดลยขอเสียงเล็กเธอสสเวสตมเด็กชา they her run. Let คุยกับพูเบบี้ครับชุสามเก้าขวาสเตปปี้เล็กเบอร์เลิรนเกรกวายแอล เล็กเธอลมาเข้าปซ้ายเ็ครับเครับดสส้เล็กเธอเ็ลนเ้าเล็กเธอขึ้นมาสวบบบีสัสเครับซายขวา ทงซ้ายเดลนส์ซ้าย f o r ์ a r d ระเบิดครับสเตปดีหน้าหลังชชเซ่ลงมาที่แวกเล็กวายซิกแซกขวาาปเล็กเธอลงมาจีเตะอีกสองปีมาทางขวาเบดี้ซ้ายเดลนส์สเตปนีเฮ้ยเล็กวายไป ดับเบิ้ลสเต็ปไปชาเซ่ครับสี่ครับทีเว้ปุ้ยเล็กไลท์ขึ้นซ้ายเล็กเธอลงมาสี่กลาวซ้ายไปขวาติดมาซ้ายเแบบี้ครับปุ้นสเต็ปนี้นเออเล็กไว้ไปเล็กเธอขึ้นมาสี่ มือเห็นครับสายคอวับตาดกับเบนครับ Λέει เตสองชาเซโล่พีวีครบ่ายปุ่นเล็ายซิกแซ่บ้าบ้าเล็กมา,ส,กส,กกาสี่ครับใครยังไม่เดยขอเสียงเตะดับเล้วพิกบ้าเตะที่ขาที่เตะซ้ายปุ่นสเต็ปดีเล็กเธอบ้าเทรปไเอา้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเล็กเธอสองอีกนิดเดียวเซ้า เบร์ดกระบิร์แบเจสเหคร ir, ับชาเซ่ครับต่อไปอย่าออกแรงมากแกพีแวแลวท์ซิกแซ็คเมื่อเธอลงมาสองสแต่ับิยัดไปที่ขาขวาเจสเต็ปเธอในโค้ดสองเกรยวายบเสีย้ามกุดอาซายสเว It's about side, step in, side, side, forward, push, push, step, knee, push, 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 four, push, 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 เล็กเธอขึ้นมาแปดสเวก้าสต็ปเด็กครับไซส์ฟอร์เวิร์ดแปดดับเบิแลแอลสเตปแปดสุดท้ายชาเท้กับที่ทุดสามอีกนิดเดียวพีไว้ไเบสไลท์ชิดซ้ายแปดเบสเธอหมุนหลอกแปดแต่ดับเบิลทิหมุนซ้ายแป,เปดเบบี้ขวา ดีเธอเล็บเธอสองอลเล็บวายแอลเล็บเธอขึ้นมาสเวีเด็กข้าสุต่ไซฟอน